นี่นะ เริ่มมั่วแล้ว เดี๋ยวให้ต้นน้ำลองทำดู นี่ โอ้โห เป็นเซียนรูบิก ดูสิ โอ้โห
ฝากน้องๆกดติดตามช่องสองต้น Only บน YouTube ด้วยนะครับผม กดติดตาม ตรงนี้ และกดกระดิ่งตรงนี้เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆของพวกเรานะครับผม
จ้องสองต้นโอนเกมได้ลี่
สอนต้นออลี่
<laughs> อะไรของต้นน้ำ
ฮ่า
อ่ะวันนี้มีอะไรครับ
ลูก
รูบิก แม่ซื้อมาให้จาก Lazada อีกแล้ว อันนี้ขนาดเท่าไหร่
หนูไม่มีเลย
4 คูณ 4
4 คูณ 4
ได้เล่นยากมาก
โอ้โห
รูบีไม่หนูมีเลย
เหรอ ข้าวไม่มีเลยเหรอคะ
ใช่
เฮ้ย เป็นกำลังใจให้พี่ต้นน้ำนะ อ่ะ ไหนเปิดให้เพื่อนดูสิ เดี๋ยวดูพี่ต้นน้ำเปิด พี่ต้นข้าวลุ้นเป็นกำลังใจ
เต็ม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 
แทมแทมแทม นี่ไง นี่นะทุกคนมาแล้วรูบิก 4 คูณ 4ของพี่ต้นน้ำ เดี๋ยวเรามาดูกัน จะให้ใครทำมั่ว เดี๋ยวพ่อจะทำมั่วแล้วให้พี่ต้นน้ำเป็นคนต่อนะ เดี๋ยวมีเทคนิค
นั่นก็คือแอป
มีแอป
เดี๋ยวหนู
ช่วยสอนทำรูบิกนะ
ได้เล่นทุกวัน
อ่ะ เดี๋ยวพ่อทำมั่วให้ดู มา เอายัง
เอาเลยจ้า2 1 Nope.
เอาเลยอ่ะ เนี่ยนะ ดูนะ น้องๆดูนะ เดี๋ยวพ่อหมุนแล้วนะ
เพื่อนเพื่อน
พ่อหมุนมั่วแล้วนะ
เพื่อนเพื่อน
ต้องข้าวเอาคีย์มาทำไมคะ
ช้าจ้าหนูจะ เล่นตด
กดอะไร นี่นะ เริ่มมั่วแล้ว เอาในระหว่างที่พ่อกดนะ เดี๋ยวให้พี่ต้นน้ำเข้าแอป มันชื่อแอปว่าอะไรต้นน้ำ
แอปว่า ไม่รู้อ่ะ
อ่ะ เดี๋ยวพ่อดูให้แป๊บนึงนะ
เดี๋ยวขึ้นต้นให้
นี่นะ
ASOLVER
มั่วเลยนะเนี่ย เดี๋ยวให้ต้นน้ำลองทำดู แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูแอปนะ มันชื่อแอปว่า Asolver ช่วยในการแก้ไขปัญหาของรูบิกของเรานะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าแอปกันเลย แล้วเราก็ไปหาโหลดได้นะใน App Store นี่มาแล้ว มันจะมีให้เลือกเลย
มันจะมี
2 คูณ 2 3คูณ 3
4 คูณ
4คูณ 4นี่ของเราเป็นขนาดเท่าไหร่
4 คูณ 4
4คูณ 4 อ่ะต้นน้ำกดเข้าไปเลย4คูณ 4ปึ๊บ
มันก็มีโฆษณา มันก็มีโฆษณา
เดี๋ยวมันจะมีโฆษณามานะ นี่เป็นแอปฟรีนะ ใครที่แก้ปัญหารูบิกไม่ได้ ไปหาโหลดได้เลย
นี่ไงมาแล้ว
มาแล้วกดเข้าไป นี่
ก็ต้อง
พอมาแล้ว
ถ่าย
เราต้องถ่ายนะ เราต้องถ่าย
ให้ป้าถ่ายให้
อ่ะเดี๋ยวพ่อเป็นคนถ่ายให้ เราเลือกด้านรูบิกไหนก็ได้นะ แล้วเรามันจะมีนี่เห็นไหมมีรูปร่างแล้วก็มันจะสแกนถ่ายรูปแต่ละอันอ่ะต้นน้ำพี่ต้นน้ำลุกขึ้นดีๆนี่นะดูตามพ่อเลย กดท้าย ต้องข้าวอย่าเพิ่งมากวนนะคะ นี่ต้องข้าวดูเฉยๆนะ นี่
พ่อทำถูกไหมนะ
เลื่อนไปเลย นี่ ตามรูปแบบเขาเลยนะ เดี๋ยวเรารอ แป๊บหนึ่งต้องข้าวอย่าเพิ่ง นี่
สาม เริ่มเลยนะ
<coughs> เริ่มเลย นี่นะ มันจะมีวิธีอยู่ว่าต้องหมุนยังไง นี่ สำหรับน้องๆคนไหนมีรูบิกอยู่ถ้าอยาก แก้ปัญหาได้ก็ไปหาโหลดได้นะ แอป Asolver จาก Play Store โหลดฟรีนะไม่เสียตังค์ แต่จะมีโฆษณาหน่อย
โฆษณา
ใช่ นี่ดูพี่ต้นน้ำ เป็นคนที่ชอบรูบิกมากเลย นี่ซื้อ 2x2 3x3 นี่ 4x4 แล้ว ต่อไปจะเป็นอะไรต้นน้ำ 4x4 ต่อไปเป็นอะไร
เดี๋ยวเปิดให้ดู ในแอปนี้
นี่ ดูสิ มันจะมีวิธีบอกเลยนะ เดี๋ยวจะดูจะหมูหรือจ่า เนี่ยมันเคลื่อนไปเลย มาดูวิธีตามแอปได้เลยนะ
สมมุติถ้าเล่นมั่ว แล้วแก้ไม่ได้ก็ต้องโดน
ต้องมาเริ่มใหม่
แต่แก้ แต่ผิดไปมั่ว
อ้าวนี่ น้องยูกิมาแล้วดูแมว ซนจริงๆยูกิ ดูพี่ต้นน้ำเล่น ชอบมากนะรูบิกเนี่ย อันนี้ให้แม่สั่งให้จาก Lazada มันต้องจำสูตรให้ได้
ความเป็นจริงมาแล้ว
ดูสิ โอ้โห เป็นไงล่ะทุกคน แอปนี้นี่มันเจ๋งจริงๆเลยอ่ะโชว์หน่อย เอาขึ้นมาโชว์หน่อย นี่ ใช้เวลาไปสักครู่นะ
ใช้เวลาไปนานมาก
เดี๋ยวเรามาดูแอปนะนี่ ดูนี่ เสร็จเลย เป็นไปตามขั้นตอน มีหลายสเต็ปเลย
มีรูบิกแบบ
สำหรับ ใครมีรูบิกแล้ว อ่ะ มันเข้ายังไง
ต้อง
ใครมีรูบิกแล้ว แก้ปัญหาไม่ได้ ไปหาโหลดแอปนี้เลยนะ Asolver จาก Google Play Store โอเค สำหรับวันนี้ 2 ต้น Only ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนพี่ต้นน้ำมาโชว์
สำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ
โอเค เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ พวกเราจะตั้งใจทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูกันเรื่อยๆนะ โอเคสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคร
ดูกันเรื่อยๆบ๊ายบัาย
บ บ๊ายบาย เอามาแล้วนี่คนมาแล้ว มีคนมา เอาไปบ๊ายบาย บ๊ายบายเพื่อนก่อน
หนูกินนมอยู่
หนูกินนมอยู่เหรอ
ใช่
เออ โอเค สำหรับวันนี้
หนูกินนมแม่อยู่
อ่ะ บ๊ายบายเพื่อนๆหน่อย
หนูกินนมแม่อยู่
เอาบ๊ายบายเพื่อนหน่อยเร็ว
บ๊ายบาย